สวัสดีครับพบกับรายการ Nightmare Freddy TS วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy 3 The Horror Attraction Remake นะครับ โอเค ตื่นเต้น อยากเล่นเลย จะยากแค่ไหนยังไม่รู้เลยนะฮะ ไหนวะ
Hello? Hello? This is just a reminder of company policy concerning the safe room.
เริ่ม มามันยากเลยนะ
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
พี่แท็บ เริ่มมา ยากเลยนะ โอ้โห มันเล่นขนาดนี้ เลยเหรอเนี่ย
This is not a break room and should not be considered a place for employees to hide
เร็วหน่อยครับ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
and or congregate. And under no circumstance should a customer ever
หยุด อุ้ยตกใจ
into this room and out of the main show area. Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved.
ตาย ครับพี่แท็บ มาตาย เลย ตาย ตาย เสียงยางอย่างนี้ ตาย
Would like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstance.
ตายว่ะ
Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ตายครับ ตาย มา ตายเต็มตัวครับเต็มตัว โอ้โห มึงเล่นหนักมาก เล่นหนักมาก มึงเล่นหนักมากเลยนะพี่แท็บ พี่แท็บมึงเล่นยากมาก เริ่มมามึงยากเลยตาย ตายครับ ตาย ตายนะเนี่ย เสียงมันเริ่มดังขึ้นแล้วเนี่ย ไอเสียงตืดเนี่ย ตาย ตาย โอ้ยนุชอยู่ตรงนี้ เร็วๆเลย โอเค ตายว่ะ ครั้งนี้ตายครับ ตาย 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 อยู่นี่ เล่นหนักโคตรว่ะ โอ้โห ตาย ขอตัด part ก่อน โอ้โห โอ้ย จะยากไปไหนครับพี่แขกตาย มีเฮแน่ครับ ตอนนี้มีเฮ มีเฮแน่นอนจัดไป โอ้ย ตายครับ ตาย ผมตายแน่ ผมตายแน่ แกตายแน่ ผมตายแน่ ผมตายไงครับ โอ้ย มันยากขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ยผ่านสักที โอ้ยโอ้ยผ่านเว้ย ผ่านเว้ยเย้ย โอ้ย โอ้ยตบมือนี่ขนาดปิดเสียงเล่นเนี่ย โอ้ โทษทีที่ค้างครับเพราะว่ามันยากผมตายสักประมาณ2-3ทีนะ โอ้ โอ้ย โคตรยาวอะตั้ง3-4-5ทีแล้วประมาณนั้นนะฮะ โอ้ย เฮ้ยเทรนค้างวะ หาสักที เออ เออหาสักทีเว้ย โอ้ย โอ้โห ไม่เชี่ยวยากขนาดนี้โคตรเอนนิ่งฮะ The End เห็นลางๆนะฮะตรงนี้ โอเค ผมก็ได้ extra มาแล้วก็คือ มาดูกันนะครับ Spring Trap Steven Trap ไอ้นี้นะฮะ โอ้ย Balloon Boy Phantom Chica Phantom Freddy ไอ้เงี้ยผมโคตรเกลียดเลยอ่ะ และกลัวตัวนี้ด้วย ตัวที่ที่สุดประมาณทุกเกมเลยฮะตัวนี้ ยากว่ะไอ้เงี้ย ชีวิตยังไม่ได้ ผมพอเลยเลิกเล่น Nightmare จบ โอ้ ยากมาก โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โปรเจกต์หน้าก็จะเป็นอะไรก็ ติดตามชมไว้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ยเหนื่อย